นี้ก็คือ一二三四五แล้วก็六七八九十นะคะ มีคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขก็คือถามว่า你家有几口人你家有几口人ครอบครัวหรือบ้านของคุณมีกี่มีกันทั้งหมดกี่คนนะคะ เราก็จะตอบว่า我家有บ้านฉันมี ตามด้วยตัวเลขแล้วก็口人นะคะ ตามจำนวนสมาชิกที่มี มีอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือถามว่าจีซุยจีซุยหมายถึงว่าอายุเท่าไหร่นะคะ กี่ขวบกี่ปี อันนี้ปกติจะใช้กับเด็กๆนะคะ กี่ขวบ แต่สำหรับผู้ใหญ่ถ้าจะถามอายุคนโตแล้วเนี่ยเราจะไม่ถามหนีจีซุยนะคะ เราจะถามว่าหนีตัวต้าหนีตัวต้าหมายถึงคุณอายุเท่าไหร่นะคะ เราตอบถามหนีเราก็จะตอบวอตามด้วยอายุของเรานะคะ สมมุติฉันอายุสิบหกก็วอ十六岁นะคะวอ十六岁อย่างนี้เป็นต้นค่ะ โอเคค่ะ มาดู text หนึ่งครูอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ A 你家有几口人？你家有几口人？ B ตอบว่า我家有三口人。我家有三口人。你家有几口人ในบ้านของคุณหรือครอบครัวของคุณเนี่ยมีกี่คนนะคะ เขาตอบว่า我家有三口人บ้านของผมมีสามคนนะคะคำศัพท์ใหม่คำที่หนึ่งอ่านว่าจาจาหมายถึงบ้านหรือครอบครัวนะคะ有有แปลว่ามีค่ะโขโข ปกติแปลว่าปากนะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงจำนวนสมาชิกของคนในครอบครัวค่ะอันนี้คือ text ที่หนึ่งทั้งหมดค่ะ ต่อไปเราจะไป text ที่สองกันนะคะ text สอง text สองสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่นี่ค่ะ 在ที่ ปานปานปานปั้น เกองกง ชื่อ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 在办公室办公室แปลว่าออฟฟิศค่ะ在办公室ก็คือที่ทำงานค่ะ ที่ออฟฟิศนะคะ ศัพท์ใหม่คำที่สี่นะคะ女儿女儿หมายถึงลูกสาว คำที่ห้าเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว จี จี ก็คือกี่นะคะ กี่ ซุย ซุย ขวบนะคะ อายุ ค่ะ ตัวนี้มาค่ะ เลอเออเลอนะคะ ไม่มีวรรณยุกต์กำกับ แสดงว่าออกเสียงเบาค่ะ เลอ หมายถึงแล้วนะ แสดงให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วเป็น past tense มาดูต่อ จีอิน จิน เนยัน เนียน เหนียน เสียงที่สองค่ะ จินเหนียน หมายถึงปีนี้ค่ะ จินเหนียน จินแปลว่าปัจจุบัน เหนียนแปลว่าปีนะ จินเหนียนก็คือปีนี้นะ เพราะนั้น หนุ่ยเอ๋อ ถ้าเราเรียงแบบนี้ หนุ่ยเอ๋อ จีซุยเลอ อ่า ก็เป็นประโยคได้นะเนี่ย หนุ่ยเอ๋อ จีซุยเลอ ก็คือลูกสาวกี่ขวบแล้ว ใช่ไหมคะ แปลเหมือนภาษาไทยเป๊ะเลย ลูกสาวกี่ขวบแล้วนะคะ ลูกสาวกี่ขวบแล้ว นี้เอาอายุมาใส่บ้าง แต่มันจะเรียงอย่างนี้ค่ะ เอานี่ขึ้นก่อนเบอร์หนึ่ง เป็นจินเหนียน หนุ่ยเอ๋อ จีซุยเลอ ปีนี้ลูกสาวกี่ขวบแล้ว ลูกสาวใคร เดี๋ยวเราก็เอาตรงนั้นไปแทรกนะคะ มาดูบทสนทนาค่ะ A บอกว่า你女儿几岁了？你女儿几岁了？你女儿ก็คือลูกสาวของคุณ 几岁了ก็คือกี่ขวบแล้ว 你女儿几岁了เขาไม่ตอบว่า女儿แล้วค่ะ เขาแทนด้วยสรรพนามทานะคะ เพราะเป็นลูกสาวใช่ไหมคะ ทาก็คือเขาหรือเธอหรือหล่อนนั่นแหละ เธอจินเหนียน ปีนี้เห็นไหมคะ ปีนี้ซื่อสุยละ สี่ขวบแล้ว นะคะ สี่ขวบแล้ว สอบถามถึงลูกอ๋อ你女儿几岁了ลูกสาวคุณกี่ขวบแล้วเนี่ย他今年四岁了ปีนี้เขาสี่ขวบแล้วค่ะ ทีนี้ text ที่สามมาแล้วค่ะ text ที่สามก็ยังคงอยู่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเป็นใจ ป้าน กง ซื่อที่ออฟฟิศนะคะที่ทำงาน เมื่อกี้ถามลูกสาว你女儿几岁了ตอนนี้จะถามผู้ใหญ่บ้างนะ ศัพท์ใหม่ตัวนี้อ่านว่าเตออูโอ ตัวนะคะเตออูโอตัวนะคะ ตัวแปลว่าเท่าไหร่แหละประมาณเท่าไหร่ อ่าเท่าไหร่ประมาณนี้ นะ ต้า ต้าเตออาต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 ้าต้าหมายถึงปกติแปลว่าใหญ่นะคะเป็นคำคุณศัพท์หมายถึงใหญ่ ตัวนี้ถ้าเป็นคำคุณศัพท์หมายถึงเยอะ นะแต่ในนี้หมายถึงเท่าไหร่ อ่าความแก่นะคะอายุเพราะนั้นเก้าบวกสิบรวมกันเป็นตัวต้านะคะใหญ่แค่ไหนไม่ใช่ ตัวต้าหมายถึงอายุเท่าไหร่แล้วที่เมื่อกี้บอกนะคะตัวต้าอายุเท่าไหร่ ใช้กับการถามอายุของผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเช่น A มา李老师多大了李老师多大了 B บอกว่า他今年五十岁了他今年五十岁了 A ถามอีก他女儿呢他女儿呢ตอบว่า他女儿今年二十岁他女儿今年二十岁เรามาดูความหมายกันหลี่นามสกุลใช่ไหมคะเหล่าชื่อก็คือครู หรืออาจารย์เพราะนั้นเขาเอานามสกุลเขาจะเรียกอาจารย์เขาจะไม่เรียกชื่อเต็มหมดใช้นามสกุลเอาหลี่เหล่าชื่อก็คืออาจารย์หลี่ ตัวต้าเหรออ่าอายุเท่าไหร่แล้ว หลี่เหล่าชื่อตัวต้าเหรอ อาจารย์หลี่อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าในที่นี้ก็คือแทนตัวหลี่เหล่าชื่อถูกไหมคะเขาเนี่ยจีนเหนียนปีนี้ อู่สือซุยละอายุห้าสิบแล้ว อายุห้าสิบปีแล้ว แล้วก็ถามต่ออีกว่า ถ้า女儿นะ女儿คือลูกสาวถ้า女儿ก็คือลูกสาวของเขานะก็คือลูกสาวของหลีเหล่าซือนั่นแหละแล้วลูกสาวของหลีเหล่าซือล่ะล่ะนะมีคำว่านะมีการถามด้วยนะแล้วนี้ ถ้า女儿นะแล้วลูกสาวของเขาล่ะลูกสาวของอาจารย์ ถ้า女儿ลูกสาวของเขาจินเหนียนปีนี้二十岁อายุยี่สิบปี แสดงว่าในภาพนี้คนไหนเป็นหลีเหล่าซือคะคนนี้เป็นใครคะ หลีเหล่าซือ
李老师
ค่ะอายุเท่าไหร่คะ 五十岁ค่ะอันนี้ถ้า女儿ถูกไหมคะถ้า女儿今年เท่าไหร่คะ二十岁อ่า二十岁นะ二十岁几
ห้าสิบ
G E G เสียงที่สามจี จีตัวนี้แปลว่ากี่ใช่ไหมคะกี่มีกี่อะไรบ้างเช่นข้อหนึ่ง你有几个汉语老师เราจะเขียนพินอินให้你有几个汉语老师นะคะ几个แปลว่ากี่คน 汉语老师คือใครคะ ครูภาษาจีนอ่า你有ก็คือเธอมีหรือคุณมี
สอนภาษาจีน
คุณมีครูภาษาจีนกี่คนใช่ไหมคะ แสดงว่าปกติครูจีนมีไม่ค่อยเยอะเนาะ มีกี่คนนะคะ เป็นต้น ประโยคที่สองค่ะหลี老师家有几口人อ่าครูใส่พินอินให้หลี老师家หลี老师家ก็คือบ้านของอาจารย์หลี่有มี几口人ก็คือมีสมาชิกในครอบครัวกี่คน หลี老师家有几口人นะคะ มีคนในครอบครัวของอาจารย์หลี่มีกี่คน ต่อไปข้อสามตัวอย่างสามใช้จี你女儿几岁了？你女儿几岁了？啊，你女儿几岁了นะ ลูกสาวคุณกี่ขวบแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในการถามจีนะ กี่คน几个สมาชิกกี่คน几口นะ几口และกี่ขวบก็几岁นะคะ ถามได้เลย几个นะ几个จุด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 กี่คนนะคะ กี่คน几口ก็คือสมาชิกกี่คน几口人คนในครอบครัวกี่คน กี่คน几岁แปลว่ากี่ขวบอ่า 几岁了การใช้จีค่ะ มีคำถามไหมคะ ไม่มีครูไปนะคะ ค่ะ มาเรียนเลขกัน เมื่อกี้ใช่ไหมคะ number นะหมายเลขนะ เลขหนึ่งใช่ไหมคะ e นะเขียนอย่างนี้ e 二三四五六七八九ค่ะ ทีนี้มาดูสิบก็คือ十นะคะสิบเอ็ดตรงนี้ค่ะ十一สิบสองก็เป็น十二สิบสาม十三สิบสี่十四สิบห้า十五สิบหกก็十六สิบเจ็ด十七สิบแปดก็十八十九แล้วก็二十นะคะยี่สิบ二十ยี่สิบเอ็ดก็二十一二十二二十三二十四二十五二十六二十七二十八二十九ยี่สิบเก้าสามสิบก็เป็น三十นะคะ一二三三十นะคะ ทุกคนลองดูสิคะเราจะเติมกันต่อได้ไหมสามสิบเอ็ดก็เรียกว่า三十一
一
三十二三十三三十四เออเขียนยากช่องมันเล็กสามสิบห้าก็เป็น三十五สามสิบหกก็三十六三十七三十八三十九สี่สิบก็คือ四บวกกับ十ใช่ไหมคะสี่สิบหนึ่งสี่สิบเอ็ดก็เป็น四十一四十二การเขียนชื่อเขียนอย่างนี้กัน一二三四五อ่ามีห้าขีด四十三四十四ค่ะสี่สิบห้าก็เป็น四十五
五
สี่สิบหกล่ะคะ四
四
十
六
六สี่สิบเจ็ด四十七สี่สิบแปด四十八สี่สิบเก้า四十九
九
ห้าสิบแล้วก็เอาอู่มาใช่ไหมคะอู่กับเป็นอู่十อ่ะห้าสิบเอ็ดก็เหมือนเดิมค่ะอู่十一五十二ลำดับขีดอู่กัน一二三四อ่าเลขห้ามีสี่ขีดเมื่อกี้เลขสี่ดันมีห้าขีดนะอู่十二แล้วก็อู่十三
五十。
五十四 ห้าสิบห้า 五十五 นะ 五十五 ห้าสิบหกก็ 五十六五十七五十八五十九 หกสิบค่ะ 六กับ十ใช่ไหมคะ 六十 นะหกสิบ 六十 เหนื่อยยัง 六十一六十一 หกสิบเอ็ด 六十二 การเขียน六อ่าเราซื้อเขียนลำดับขีด六ให้ 一二三四 นะคะ 六十三六十四六十五六十六六十七六十八六十九 เร็วไปไหมคะ เจ็ดสิบมาที่เลขเจ็ดกัน七十ใช่ไหมคะ 七十นะ เจ็ดสิบเอ็ดก็เป็น七十一七十二七十三七十อ่ะ เบลอ七十เดี๋ยวใหม่ เขียนใหม่เลย 七十四七十五七十六七十七อ่ะเราซื้อชักจะบินแล้วเดี๋ยว เราซื้อบินมาแล้วนักเรียน เอาใหม่ 七十七七十八七十九แปดสิบ八十ใช่ไหมคะ มาเราจะอยู่อายุร้อยปีกัน八十一八十二八十三八十四八十五八十六八十七八十八八十九 เก้าสิบก็เป็น九十อ่า九十一ใช่ไหมคะเก้าสิบเอ็ด
ครูคะขออนุญาตออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่นะคะขอโทษทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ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  เชิญค่ะเชิญค่ะ九十一九十二九十九十四九十五九十六九十七九十八แล้วก็九十九นะหนึ่งร้อยก็เป็น一百หนึ่งร้อยอันนี้ below one hundred ต่ำกว่าร้อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรียบร้อยไหม อันนี้เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ทันเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเติมทีหลังดูก็ได้นะคะ กลับไปเติมดูทีหลังได้เลยเพื่อความรวดเร็ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะ อยากจะพักกันหรือยังคะบอกครู เอาตัวสุดท้ายก่อนละกันเนาะเอาเรื่องเลอก่อนเอาเลอเดี๋ยวเลอเสร็จแล้วครูจะพักนะคะ น่าจะสิบนาทีได้เดี๋ยวเราพักสองโมงครึ่ง ตัวนี้พยัญชนะเลอสระเออ อ่าไม่มีวรรณยุกต์แล้วล่ะออกเสียงเบาค่ะเลอเลอนะคะ เป็นการแสดงว่ามันไปแล้วนะมันแปลว่าแล้วนะคะแล้ว เช่น มาตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งบอกว่าหลีเหล่าชื่อ今年五十岁了นะหลี เหล่าชื่อหลีเหล่าชื่อตัวนี้ค่ะอาจารย์หลี ต่อไปคู่นี้ค่ะจิน เหนียน จิน เหนียนค่ะปีนี้ 五十岁了五十岁了อ่ามีเลอะอยู่ เลอะแปลว่าแล้วใช่ไหมคะ เพราะนั้นหลีเหล่าชื่อก็คืออาจารย์หลี่ค่ะอาจารย์หลี่ จินเหนียนแปลว่าปีนี้
ปีนี้
อู่สือห้าสิบซุยปีแล้วอ่าอายุ
อืม
ห้าสิบ ปีแล้ว อายุห้าสิบปีแล้ว ต่อไปค่ะตัวอย่างที่สองการใช้แล้วแสดงว่าเขาไม่อายุห้าสิบไม่ได้แล้วใช่ไหมคะปีนี้อายุห้าสิบเข้าไปละมาถึงแล้วนะ ต่อไป我朋友的女儿มาดูเราซื้อเขียนพินอินให้我คือฉัน朋友เพื่อน เพื่อนฉัน แต่มีคำว่าเตอะแปลว่าของ
อืม
女儿ลูกสาว ตัวนี้รวมความว่า 朋友的女儿ก็คือลูกสาวของเพื่อนใช่ไหมคะ
สาวของเพื่อน
ลูกสาวของเพื่อน เพื่อนใคร เพื่อนฉัน เพราะฉะนั้น我朋友的女儿ประโยคนี้หมายถึง ลูกสาวของเพื่อนฉันอ่า
เพื่อน
ลูกสาวของเพื่อนฉันเนี่ย เป็นยังไงเอ่ย จินเหนียนใช่ไหมคะ จินเหนียน ปีนี้ จินเหนียน ปีนี้ 四岁了กี่ขวบ 一二三四
สี่
四
สี่
岁了อ่าสี่ขวบ สรุปแปลว่าอะไรคะ ลูกสาวของ
ของเพื่อน
เพื่อน เพื่อนใคร
ฉัน
อ่า ลูกสาวของเพื่อนฉัน จินเหนียน ปี
ปี
นี้สี่ขวบแล้ว ใช่ไหมคะ ซื่อซุยเลอะมันมีคำว่าเลอะสี่สี่ขวบแล้วนะ ต่อไป 你女儿女เธอ 你女
อืม
女儿ลูกสาวเนาะ你女儿几岁了几
อายุเท่าไหร่
岁了อ่า你女儿คือใคร ลูกสาวคุณอ่าลูกสาวคุณไม่มีปีไม่มีเดือนไม่ถามเลยทั้งสิ้น
ของ คุณ
ถามแค่ว่า你女儿几岁了
สี่สี่
กี่ขวบแล้วใช่ไหมคะเออมันเป็นการถามแบบเลอะเลอะเลอะกี่ขวบแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้ว
มันเป็น past tense ไปละค่ะ